สวัสดีจ้าพี่น้องมา ตกบ่ายขึ้นมาอีกแล้ว พอดีน้องบีเพิ่งคั่วปลาเสร็จกับแม่ เดี๋ยวจักหน่อยจะไปรับปลาอีกพี่น้อง พอดีรับปลาสองรอบเด้ เช้า รอบเช้ากะไปรับมาแล้วก็รอบบ่ายไปรับมา พอคั่วเสร็จก็เอาออกมาพึ่งแดดพึ่งลมให้มันแห้ง น้องบีกะกำลังทยอยส่งตามคิวใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นปะ จนกระถาสิบ่พอ หมองหอยบ่พอได้เอาโต๊ะห้องเอา เออเที่ยวแดดเที่ยวคืมอยู่ลูกนี่ ส่งทุกวันนะจ๊ะส่งทุกคนพี่น้องอาจจะช้าแน่ก็ขออภัยไว้นำเด้อ เพราะว่ามันจะแดดแค่ครึ่งมื้อแค่ช่วงเช้าช่วงบ่ายมันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ ฟ้าฝนอากาศเนาะ ขออภัยในความบ่สะดวกกับความช้าแต่ว่ารับประกันได้ของเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เดี๋ยวน้องบีก็กำลัง พอแห้งปั๊บน้องบีก็สิทยอยส่งพี่น้อง อันนี้มัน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 ก็แห้งแล้วแต่ว่ามันยังบ่ได้แห้งสนิท นี่ เวลาคันมันแห้งสนิทมันสิเบาพี่น้อง ก็เป็นหยังคือต้องให้แห้งสนิท พี่น้องบางคนซื้อไปบางเที่ยก็สิว่ามันแห้งบ่สนิทแล้วมันสิเป็นซาขาวนี่รับประกันในความแห้งเลยพี่น้องเนาะ สั่งมาเด้อพี่น้องโอ้แบตบ่ทำงานอีกแล้วแบตหมด ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆกับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อเมือง เมืองหม่องตากปลาจนสิบ่พอ อืม หม่องตากปลาพ่อใหญ่เฮ็ดหม่องตากให้เสริมพร้อมพี่น้อง มันหลายเพราะว่าน้องบีรับปลามาสองเที่ยวมื้อละสามสิบกว่าโลพี่น้องมั่นใจได้เลยแต่ว่าจะช้าเนี่ยจักหน่อย มันเป็นน้ำแดดแต่ว่าปลาปลามีทุกมื้อเขาทุกมื้อเช้าแลงเช้าแลงเลย กลับมาคั่วแล้วก็ตากพี่น้องนี่ ไปไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะ สำหรับคลิปนี้ใครสนใจ add ไลน์เข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับปลาแห้ง เนาะรับรองส่งทุกคน มื้อนี้ก็ลำลาไปก่อนพี่น้องกราบสวัสดีจ้า